ข้าพเจ้ามีประสบการณ์ผ่านการอธิษฐานภาษาแปลกๆตอนเช้าตอนตี 5ค่ะ เรารอคอยยอดเงินเนาะของลูกค้าเจ้าหนึ่งอยู่ซึ่งเป็นยอดใหญ่พอสมควร ก็เลยพูดออกไปเลยว่าใช่ค่ะวันนี้ค่ะเขาจะโอนตังให้เรา พี่น้องข้าพเจ้าชื่ออิสรินเฮงเจริญนะคะอยากจะสรรเสริญพระเจ้าเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระองค์นะคะสำหรับประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้ามีประสบการณ์ผ่านการอธิษฐานภาษาแปลกๆตอนเช้าตอนตี 5ค่ะแล้วข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพระพรที่ตามมาเนี่ยมาจากฤทธิเดชแห่งการที่เราได้เข้าใกล้ชิดพระเจ้าแล้วก็ได้อธิษฐานภาษาแปลกๆซึ่งเป็นภาษาแห่งสวรรค์เป็นภาษาที่มนุษย์ไม่เข้าใจแต่ว่าพระเจ้าทรงเข้าใจเป็นการอธิษฐานที่ทรงพลังมากยิ่งกว่าการอธิษฐานด้วยคำของมนุษย์ธรรมดาอย่างเรานะคะก็คือหลังจากนั้นเนี่ยข้าพเจ้าก็ได้พูดคุยกันกับสามีนะคะเรารอคอยยอดเงินเนาะของลูกค้าเจ้าหนึ่งอยู่ซึ่งเป็นยอดใหญ่พอสมควรลูกค้าเจ้านี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยว่าเขาจะโอนตังให้เราตอนไหนแต่เราก็พอจะรู้ว่าสักประมาณช่วงนี้แหละที่เขาจะโอนตังเข้ามาพี่วสุก็ถามข้าพเจ้าว่าวันนี้หรือเปล่าเนาะที่เขาจะโอนตังมาให้เราข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อมากเลยค่ะก็เลยพูดออกไปเลยว่าใช่ค่ะวันนี้ค่ะเขาจะโอนตังให้เราเนี่ยตอนเนี้ยเขากำลังพิมพ์ไลน์อยู่แล้วก็เดี๋ยวสักพักนะ ไลน์จะเด้งขึ้นพอไลน์เด้งขึ้นเสร็จปุ๊บนะเงินก็จะเข้าทันทีพอพูดจบเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องไลน์เด้งเลยค่ะ ไลน์เด้งเสร็จยอดเงินเด้งเข้าต่อเลยค่ะข้าพเจ้าก็เลยสัมผัสได้ว่านี่แหละคือฤทธิเดชของพระเจ้าที่มาจากการที่เราเนี่ยอธิษฐานภาษาแปลกๆค่ะพี่น้องข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจให้พี่น้องทุกท่านนะคะได้มีประสบการณ์การพึ่งพาในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราทุกๆคนนะคะดังนั้นหมายความว่าเราทุกๆคนสามารถมีประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระเจ้าแบบนี้ได้ถ้าเราได้พึ่งพาพระองค์จริงๆนะคะด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะพี่น้องแล้วก็ข้าพเจ้าก็ยังได้แบบสรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้าให้กับสามีข้าพเจ้าด้วยนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นค่ะผ่านไป1วันสามีก็พูดกับข้าพเจ้าว่าอิสรินชีวิตเธอนี่ทำไมมันดูง่ายไปหมดเลยเนาะ เขาบอกว่าดีจังเลยเนาะคิดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้ ข้าพเจ้าก็เลยบอกเขาว่าสรรเสริญพระเจ้าค่ะได้มีโอกาสมาสรรเสริญพระเจ้าให้พี่น้องฟังในวันนี้ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ